ใครอยากมีรายได้สร้างรายได้จากการเป็นนายหน้าบน TikTok Shop วันนี้กฎมันเยอะแยะมากมายแล้วก็กว่าจะเป็นนายหน้าได้ก็ยุ่งยากใช่ไหมคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเทคนิคหนึ่งที่ ไม่ต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ก็สามารถรับค่านายหน้าได้ ขายของได้ทำคลิปติดตะกร้าได้ โดยที่ไม่ต้องรอเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้น ซึ่งก่อนหน้านี้การที่เรามีผู้ติดตามยังไม่ครบ 1,000 ก็จะยังไม่สามารถที่จะมีตะกร้าได้ใช่ไหมคะ แต่เจ้าแม่ไอทีก็ได้ให้เราไปเชื่อมกับ seller เพื่อให้มีตะกร้า แต่วันนี้เชื่อมไม่ได้ใช่ไหมมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ ไม่ต้องรอตะกร้า เปิดช่องมาไม่มีผู้ติดตามเลย ไม่มีใครเห็นเลย ก็สามารถขายของได้นะคะทำยังไง โอ้พูดมาขนาดนี้อยากรู้แล้วสิ เพราะว่าเป็นนายหน้ามือใหม่ก็ไม่ได้อยากไปแลกเพื่อนกันมาเนาะ พอครบพันปุ๊บ มีตะกร้าปุ๊บ ของก็ดันขายไม่ได้อีกอะเห็นใจทุกคนเลย มาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเชื่อมแบบละเอียด นะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนอีกเช่นเคย เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ ความลับ อีกแล้วจ้ะ มาดูกันค่ะ หลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าถ้าเราเปิดช่องมาใหม่ ไม่มีผู้ติดตามเลย จะยังไม่มีตะกร้านะคะ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่วันนี้ถ้าเราอยากจะขายของได้เลย ไม่สนใจว่าตะกร้าหน้าช่องจะมีหรือไม่มีนะ ให้ใช้วิธีนี้ก็คือให้เราเปิด seller ขึ้นมานะคะ1 seller แล้วก็ทำการเอา TikTok ของเรานะคะ เชื่อมเข้ากับ seller โดยเลือกที่ Official ค่ะ ตัว Official ตรงนี้จะสามารถเชื่อมได้ 3 ครั้ง เพื่อนจำไว้ดีๆนะ 3 ครั้ง ก็คือเชื่อมปุ๊บยกเลิก เชื่อมปุ๊บยกเลิกได้ 3 ครั้ง การเชื่อมครั้งที่ 4 จะเป็นการเชื่อมถาวรที่ไม่สามารถยกเลิกได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังดีๆ เอาแค่เชื่อมครั้งแรกก็พอแล้ว เพื่อที่ให้เราขายของได้ไปก่อน รอจนกว่าเราจะมีผู้ติดตามผู้ที่เป็น FC ช่องเราเนี่ยครบ1,000 คนแล้วค่อยมายกเลิกตรงนี้มาเชื่อม Marketing แทนอะไรแบบนี้นะอ่ะพอเราเชื่อม Official เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็มาที่ช่องตัวเองค่ะ มันก็จะมีตะกร้าแบบนี้อยู่ กดเข้ามาที่ TikTok Shop แล้วก็มาที่ตลาดสินค้าค่ะ เพื่อมาเลือกสินค้าก่อน สมมติว่าอยากได้สินค้าตัวไหนขายนะ ก็เลือกเลยนะคะ
ให้เรากดสร้างวิดีโอจากตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ จากนั้นเนี่ยให้เราเพิ่มสินค้านะคะ อยากใช้สินค้าตัวไหนใส่ลงไปในตะกร้าก็กดเพิ่มเลยนะคะ จากนั้นค่ะให้เราตั้งชื่อนะคะ ที่จะโชว์อยู่หน้าคลิปนะคะ ตั้งตามที่คิดว่าคนน่าจะอยากกดนะคะ จากนั้นมาเลือกคลิปวิดีโอที่เรารีวิวนะคะ เข้ามา แล้วก็ทำการเลือกปกลงคำอธิบาย ใส่แฮชแท็กก็กดโพสต์ไปได้เลยค่ะ
พูดง่ายๆว่าลงคลิปแล้วติดตะกร้านั่นเองนะคะ ก็ทำให้ คนที่ดูคลิปอยากกดสั่งกดสั่งได้จากตรงนี้ค่ะ เพียงแต่ว่าหน้าช่องเนี่ยตะกร้ามันจะไม่มีโชว์แค่นั้นเอง ก็รอนะคะ ไปจนถึงพันเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเชื่อมเป็นครีเอเตอร์นะคะ ตรงนี้ก็คือเหมาะกับคนที่อยากมีรายได้ในวันนี้เลย ก็ทำในรูปแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วค่ะ การที่เราลงคลิปติดตะกร้า คนที่จะเห็นก็คือกลุ่มลูกค้าของเราจริงๆ เพราะ AI จะส่งไปให้เขาดู ยิ่งเขาชอบแล้วเขามากดติดตาม แสดงว่าคุณอาจจะได้ฐานแฟนตัวจริง เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปเวลาขายของคุณก็จะได้คนที่อยากซื้อจริงๆ ไม่ใช่ไปแลกกันมานะคะอ่ะใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์มาพูดคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอก วันนี้ใครเปิดช่องมาใหม่ๆ ยังขายของไม่ได้มาดูคลิปนี้ขายได้ค่ะ